สวัสดีครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาหลายคนคงพบปัญหาการแชร์ปรินเตอร์ผ่านระบบเน็ตเวิร์กก็คือเราเอาคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่ง เชื่อมต่อกับปรินเตอร์เสร็จแล้วก็แชร์ไว้ในระบบเน็ตเวิร์กหลังจากที่คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับปรินเตอร์อัปเดตปรากฏว่าคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นไม่สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้ สั่งพิมพ์ได้เฉพาะตัวคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อโดยตรงกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นจากตัวอัปเดตของ Microsoft Windows นะครับ ตัวอัปเดตที่มีปัญหาก็คือตัว KB5005565 เราต้องไป uninstall ตัวนี้ออกก็คือต้องไปลบออกนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ จึงจะสามารถสั่งพิมพ์ได้ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel เสร็จแล้วคลิกที่ Program and Feature ตามด้วยคำว่า View Install Update มองหาตัวบรรทัดที่เขียนว่า Security Update for Microsoft Windows วงเล็บ KB5005565 ให้เรา uninstall ตัวนี้ออกนะครับ เอาเมาส์ไปคลิก เสร็จแล้วเลือก uninstall ตอบตกลง หลังจากที่มัน uninstall เสร็จเรียบร้อย ให้เรา restart คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้ง เมื่อ restart คอมพิวเตอร์เสร็จ ให้เราเข้ามาเช็คดูตรง Control Panel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง View Install Update โดยปกติแล้วตัว KB5005565 มันจะต้องหายไปนะครับ เมื่อมันหายไปมันจะมีตัวที่มาทดแทนก็คือ KB5005033 เมื่อถึงขั้นตอนนี้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ๆ ที่เคยสั่งพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้ ก็จะกลับมาสั่งพิมพ์ได้ตามปกติ ถ้าเรารีสตาร์ทมาแล้วตัว KB5005565 ยังคงอยู่ ให้เราใช้ความพยายามเอามันออกให้จนได้นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ จึงจะสามารถสั่งพิมพ์ได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ